สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิปดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุดินนะ ใครนะคะกำลังที่จะ DM มาหาคุณใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ พลังงานของชาวธาตุดินนะที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ก็ชาวธาตุดินนะคะ ได้แก่ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสำหรับชาวธาตุดินนะ ใครกันนะคะที่กำลังจะ DM มาหาคุณนะ แล้วก็ดูว่าแนวโน้มเนี่ยคนคนนี้จะมีการ take action อะไรเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางไหนเนาะ จะมีการทักคุณมานะคะในเรื่องราวของอะไรนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุดินกันก่อนเลยนะคะ ชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะ ต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นพลังงานภาพรวมนะคะ อยากให้เพื่อนๆรับฟังเพื่อความบันเทิงหรือสามารถรับฟังเป็นแนวทางได้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าเรื่องราวในคลิปนี้ตรงกับเรื่องราว หรือว่าพลังงานของตัวคุณเนี่ย ก็นำคำแนะนำจากไพ่ไปปรับใช้ได้เนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พลังงานของชาวธาตุดินที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ มีไพ่สามดาบขึ้นมานะคะ เก้าไม้เท้า แล้วก็มีไพ่หนึ่งไม้เท้าขึ้นมานะคะ พลังงานของคุณในช่วงเวลานี้มนว่าอาจจะอยู่ในจุดที่มันมีความรู้สึกผิดหวัง มีความเศร้า มีความเสียใจเกิดขึ้นหรือเปล่า คือเหมือนกับมีการแอบมองแอบส่องอะไรบางอย่างอยู่ แล้วก็เห็นถึงโอกาสใหม่ๆนะคะ หลายคนเนี่ยน่าจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการงานใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆในเรื่องราวของความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ มนว่าคุณมีโอกาสที่เข้ามาในชีวิต แต่ช่วงเวลานี้เหมือนเราผ่านกับสถานการณ์ที่มันค่อนข้างยากลำบาก มันมีความเศร้าความผิดหวังเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นพลังงานของการแอบมองแอบส่องอะไรบางอย่างอยู่นะในช่วงเวลานี้นะคะ หรือจะมีใครบางคนมาแอบมองแอบส่องคุณอยู่ก็ได้ คุณอยู่ในภาวะของการประเมินดูสถานการณ์สิ่งแวดล้อมไปก่อนนะ มาเดี๋ยวเรามาดูซิว่าใครนะที่กำลังจะ DM มาหาคุณนะ จะทักคุณมาใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้นะคะ ขอดูพลังงานของเขาหน่อยค่ะ มีไพ่ The Wheel of Fortune นะคะ King of Pentacles นะคะ ราชาถือเหรียญ แล้วก็มีไพ่หกถ้วยนะคะ พลังงานค่อนข้างมาในลักษณะของการเป็นคนเก่าๆได้นะคะ พลังงานเก่าๆ พลังงานที่คุณคุ้นเคยอยู่แล้วอะไรแบบนี้นะ ชาวธาตุดินนะมนว่าคนคนนี้คุณ คุณน่าจะรู้จักอยู่แล้วค่ะ จะเป็นเพื่อนเก่า คนคุยเก่า คนรักเก่าได้หมดเลยนะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็เห็นถึงพลังงานนะคะที่ขึ้นมาในเรื่องของคนคนนี้นะ มนว่าน่า เขาน่าจะเป็นคนที่เหมือนกับมีความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะคะ ความมั่นคงในชีวิตหลายอย่าง แล้วก็อยู่ในจังหวะของการรอคอยการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าคนคนนี้เขาเป็นใครนะคะ คนคนนี้เขาเป็นใครเอ่ย มาดูซิ มีไพ่ The Empress ขึ้นมานะคะ มีไพ่หนึ่งถ้วยค่ะ แล้วก็มีไพ่แปดดาบขึ้นมานะคะ มนมองว่าคนคนนี้นะ แนวโน้มเนี่ยน่าจะเป็นในลักษณะของคนที่ เขา เหมือนกับมีกำแพงอะไรบางอย่างในความรู้สึกเหมือนกันนะ มนว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่คุณกับเขาน่าจะอยากหยิบยื่นโอกาสทางความรักให้กันและกันน่ะค่ะ อืม ถ้ามองโดยภาพรวมจากคนภายนอกมองนะคะ มนว่าเขาค่อนข้างเป็นคนที่ perfect คนหนึ่งเลยนะคะ น่าจะตรงกับใจหรือตรงกับสเปกที่คุณเคยวางไว้ด้วยอะนะ คือมีคุณสมบัติอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกได้ว่าคนคนนี้เขามีความพร้อม ในหลาย ๆ ด้านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน การงาน ครอบครัว หรือสิ่งต่าง ๆ ที่อยู่รายล้อมรอบตัวเขาอะนะ แต่มันเหมือนมีกำแพงอะไรบางอย่างนะคะ มีข้อจำกัด มี condition เงื่อนไขอะไรบางอย่างเกิดขึ้นมาใน ลักษณะของความสัมพันธ์นี้นะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าคนคนนี้เขาจะ DM นะคะ หรือว่าทักมาหาคุณ ด้วยเรื่องของอะไรนะคะ เรามาดูกันซิ ทักมาเรื่องอะไรจ๊ะ ทักมาหาชาวธาตุดินเรื่องอะไรเอ่ย มีไพ่เก้าเหรียญขึ้นมานะคะ เจ็ดเหรียญ แปดไม้เท้านะ ทักมาแน่นอนแหละ มีการติดต่อสื่อสารมาแน่นอน มีการส่งข้อความมาแน่นอนนะคะ น่าจะทักมาพูดคุยในเรื่องของสถานการณ์ความเป็นไปนะคะ โดยเฉพาะบางคนเนี่ยเหมือนว่าอาจจะพูดคุยถึงในเรื่องของการลงทุนนะคะ หรือถ้าสิ่งที่สนใจร่วมกันระหว่างคุณกับเขาเป็นเรื่องของ การเงินนะคะ การลงทุนมนว่าเดี๋ยวจะมีโอกาสได้พูดคุยกันในเรื่องราวเหล่านี้เนาะ แล้วก็ มีไพ่เก้าเหรียญขึ้นมาด้วยนะคะ มนว่าเป็นลักษณะของการที่คุณทั้งสองคนเนี่ยมันเป็นพลังงานของ การที่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองอะในเรื่องราวของการเงิน การงาน ความมั่นคงในชีวิตนะคะ น่าจะมีการพูดคุยกันถึงพลังงานเหล่านี้ แล้วก็ ต้องบอกว่าสองคนมีอะไรบางอย่างก็คือในเรื่องของ ความรักอะค่ะ อาจจะเป็นการจัดลำดับไว้เป็นเรื่องรองเนาะ อืม เหมือนการงาน การเงิน ความมั่นคงอะมาก่อนอย่างอื่นเลยนะคะ แล้วก็พลังงานมันค่อนข้างยัง freedom อยู่ อาจจะมาคุยพูดถึงไลฟ์สไตล์อะไรต่างๆร่วมกันด้วยก็ได้นะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูกันในส่วนของนะคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ ชาวธาตุดินเขารู้สึกยังไงกับชาวธาตุดินเอ่ย ในห้วงช่วงเวลานี้นะ มาดูกันนะ มีไพ่สิบดาบขึ้นมานะคะ เก้าไม้เท้าค่ะ แล้วก็มีไพ่แปดถ้วยนะคะ มนมองว่าคนคนนี้นะ แนวโน้มความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในช่วงเวลาเนี้ย มันรู้สึกเหมือนการที่แบบคุณกับเขาอาจจะเคยเดินออกจากกันไปแบบนี้ไหม เขารู้สึกว่าคุณน่ะเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไป แล้วก็ มันเหมือนกับ ก่อนหน้านี้อาจจะมีสถานการณ์ที่มันหน่วงมันหนักนะคะ แล้วก็มันมีความ toxic ทำให้รู้สึกว่า ต่างฝ่ายต่างไม่โอเคกับความสัมพันธ์นี้ก็ได้เลยทำให้มีการแยกย้ายเดินออกไป ทำให้ช่วงเวลาเนี้ย เวลาที่เขานึกถึงคุณในตอนเนี้ยมนว่าเขารู้สึกถึงคุณนะ คนที่กำลังจะส่งข้อความมาเนี่ยนะคะ คือแนวโน้มเนี่ยจะมีเกณฑ์ในเรื่องของ การแอบมองแอบส่องชัดเจนนะคะ เก้า เก้าไม้เท้าขึ้นมา มนว่าในช่วงเวลานี้คุณก็อาจจะรับรู้ได้แล้วแหละว่ามีคนมามองมาส่องนะจ๊ะ ตามช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆของคุณนะ มนว่าคุณ คุณพอรู้แหละว่าเป็นใครนะคะ อาจจะพอแบบ เอ๊ะ สงสัยหรือว่าคาดคะเนได้เหมือนกันว่าใครกันนะ ที่กำลังจะส่งข้อความมาหาคุณนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ความรู้สึกของเขาเพิ่มเติมที่มีต่อชาวธาตุดินนะคะ มีไพ่หกไม้เท้าขึ้นมานะคะ เจ็ดถ้วย แล้วก็มีไพ่ Knight of Pentacles นะคะ อัศวินถือเหรียญนะ แนวโน้มเนี่ยในลักษณะเนี่ย ก็มนว่าเป็น เป็นในเรื่องของความรู้สึกที่เขาคิดว่าคุณน่าจะมี choice มี option มีตัวเลือกเข้ามาในช่วงเวลานี้นะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จอะไรเยอะเลย เขาอยากไปต่อนะในความสัมพันธ์นี้ มนมองว่าอยากมีการ support ซึ่งกันและกันนะคะ ในเรื่องที่เขารู้สึกว่าเขาสามารถ support คุณได้นะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในส่วนของแนวโน้มนะคะ การ take action ที่จะเกิดขึ้นจากเขานะ King of Swords นะคะ สามเหรียญค่ะ มีเรื่องของการวนกลับได้เลยนะเพื่อนๆ แล้วก็มันมีในเรื่องของการพัฒนาไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้น มันว่าถ้ามีปัญหามาก่อนหน้านี้ มันจะได้รับการเคลียร์หรือว่ามีเป้าหมายที่มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ กับสถานการณ์ต่างๆที่มันค่อนข้างยากหรือมันแบบดูเหมือนมีอะไรที่ต้องรับผิดชอบเยอะแยะเลย มนว่าคุณเอาอยู่และสามารถไปต่อได้ ถ้าอยากที่จะไปต่อกันจริงๆนะ เดี๋ยวมาดูแนวโน้มกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์หน่อยนะคะ อู้ สิบเหรียญขึ้นมานะจ๊ะ Justice ค่ะ แล้วก็เด็กถือเหรียญนะคะ มนว่ามีเกณฑ์ของการเริ่มต้น มีเกณฑ์ของการเติมเต็มความรู้สึกซึ่งกันและกันได้มากขึ้นนะคะ อาจจะเป็นช่วงระยะเวลาของการเริ่มต้น แต่มนว่าคุณจะตัดสินใจกันด้วยหลักการเหตุผลไม่ได้ใช้อารมณ์มาครอบงำเหมือนที่ผ่านมาแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะ ให้กับชาวธาตุดินบ้างนะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้ชาวธาตุดินคะ มีไพ่สี่ดาบขึ้นมานะคะ Wise Counselor ค่ะ มีอะไรจ๊ะ The Sun นะคะ ไพ่ขึ้นมาพลังงานโอเคเลย เหมือนว่าเป็นช่วงเวลาของการเรียนรู้ค่ะ Learning นะคะ แล้วก็เยียวยาตัวเองให้แข็งแรงนะคะ ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าความสำเร็จเป้าหมายในชีวิตของเราแล้วล่ะ มนว่าอะไรเข้ามาไม่ได้บอกว่าให้ปิดโอกาส แต่มนว่า learning กับมันดีกว่า เรียนรู้กับมันว่าเราสามารถเรียนรู้ หรือว่านำสิ่งเหล่านี้ไปปรับใช้อะไรยังไงได้บ้างอะนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีลัคนาราศีอะไรบ้างนะ มาดูกันนะ ชาวราศีกุมค่ะ ชาวราศีกรกฎ ราศีกุมซ้ำนะ ราศีพฤษภนะคะ และก็ราศีสิงห์นะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ มันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ